อันนี้คือเครื่องหยอดเหรียญสิบบาทนะครับ ของไอเฟลครับ มีน้องนั่งดูอยู่ Wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year. We wish you Merry Christmas อย่าเพิ่งลงนะครับ ผู้โดยสารอย่าเพิ่งลงนะครับ ข้างในยิ้ม Happy New Year บึ้นบึ้น
ได้เหรอเดี๋ยวเขาไปดูนะ
Merry Christmas and a Happy New Year อ้าว หมดเวลาครับทุกคน ลงจากรถได้